ตอนนี้ ถ้าเราเดินข้าม จากนคร จากหนองคายข้ามไปนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
เราจะพบมหัศจรรย์ว่าเฮ้ยลาวมันไม่เคยขยันปลูกข้าวอย่างนี้มาก่อนเลย
อืม
แล้วทำไมมันปลูกแล้วทำไมมันไม่ปลูกสามหนว่ามันปลูกสองเพราะมันปลูกข้าวมะลิ
อื
คือข้าวมะลิจะมี2
ม
พันธุ์นะครับ
ค่ะ
พันหนึ่งต้องปลูกในฤดูฝน ซึ่งอายุประมาณ140 160วัน
มันต้องโดนแดดนาน
ครับโดนแดดนาน
อืม
คือแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นข้าวไวแสงก็คือหมายความว่ามันจะอยู่ประมาณ120วัน
อาค่ะ
ฉะนั้นมันปลูกได้แค่สองครั้ง
อืม
แต่ราคาข้าวมันจะแพงกว่าข้าวธรรมดาเนี่ยประมาณ 3 เท่า
ข้าวขาว อืม
3 เท่าแล้วก็แหล่งที่ผลิตข้าวหอมได้ดีนะก็คือเป็นที่ราบสูง
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ลาวมาฮะลาวเขมรไล่มาจนถึงอีสานเราทั้งหมดเนี่ย
เพราะว่าโดนแดด อืม ค่ะ
เป็นแหล่งผลิตข้าวสำคัญ
แล้วต้ องเป็นดินภูเขาไฟเก่า
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อ๋อ
พันธุ์ข้าวทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิทั้งหมดที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย เราพบในลุ่มเจ้าพระยา
ค่ะ
แต่ในลุ่มเจ้าพระยาสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยมันก็หอมนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย มันมีช่วงฝนช่วงหนาวและช่วงแล้งเนี่ย ใกล้มันชัดเจน
ค่ะอืม
แต่วันนี้ไม่ชัดเจน
ใช่
จากนั้นมันถึงต้องขึ้นไปปลูกทางอีสานถ้าทางนั้นเอาขึ้นทางนี้ขึ้นไปทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ไปพัฒนาพันธุ์ทางนู้นหมดแต่จริงๆคือข้าวดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่ภาคกลาง
ค่ะ
แล้วก็เราสังเกตดูว่าประวัติศาสตร์ของพันธุ์ข้าวทั้งหมดเนี่ยฮะ มันจะอยู่ในศูนย์กลางของอำนาจรัฐในลุ่มน้ำต่างๆในลุ่มน้ำต่างๆทั่วโลกนะ
อืม
ข้าวและธัญพืชทั้งหมดจะอยู่ในลุ่มน้ำทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ การพัฒนาพันธุ์นะจะพัฒนาพันธุ์ในพื้นที่ซึ่งมีความหลากหลายของพันธุ์ข้าวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นพื้นที่ซึ่งมีพันธุ์ข้าวมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วเราก็ไปศึกษาประวัติลึกๆลงไปปรากฏว่าสมัยก่อนเวลาเราจะขึ้นไปตีพม่าเนี่ย ทัพหน้าจะต้องขึ้นไปแล้วก็ไปปลูกข้าวอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยเพราะมันใกล้ชายแดนที่สุดแล้วก็ทำการขนย้ายได้ง่ายสุดฉะนั้นเวลาไปทัพเนี่ย
ค่ะ อืม
ประเกณฑ์ไปทัพเนี่ยทุกบ้านเนี่ยเขาจะให้ลูกเขาเนี่ยลูกหลานเขาเนี่ยที่ไปทัพเนี่ยเอาข้าวเนี่ยไปด้วยเอาพันธุ์ข้าวไปด้วย
ค่ะ อืมเอาไปปลูก
เอาไปก็ไปปลูก
อืม
เนี่ยก็คือหมายความว่าปลูกครั้งแรกเนี่ยคุณปลูกเพื่อเลี้ยงตัวคุณเอง
ค่ะ อา
แล้วพอขยายครั้งสองครั้งสามเนี่ยก็คือเตรียมให้กองทัพ
ค่ะ
ให้ช้างหลวงให้ทัพหลวงนี่ขึ้นไป
อืม
ฉะนั้นการพัฒนาพันธุ์ข้าวจะพัฒนาธรรมชาติก็คือที่ทุ่งใหญ่นเรศวรนี่คือประวัติศาสตร์ข้าวของไทยทั้งหมดนะ
ค่ะ ตั้งแต่อดีตอืม
เราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็พยายามจะบอกว่าข้าวมันพัฒนาในที่นี่บอกไม่ใช่เลย
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ของข้าวแล้วเป็นแหล่งวัฒนธรรมข้าวนะซึ่งในหลวงท่านพยายามไง พยายามที่จะให้คนไทยเนี่ยกลับมาเรียนภูมิปัญญาของชาวไร่ชาวนาบนพื้นฐานที่ผมว่าเนี่ย
รวบรวมให้ความรู้ ค่ะ
แล้วมันข้าวมันก็จะไปทั้งหมดสายพันธุ์ทั้งหมดจะไปทั้งหมดถามว่าข้าวที่เราเคยชนะการประกวดที่ปิ่นแก้วหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ข้าวหอมมะลิชื่อปิ่นแก้วหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนี้หายไปแล้วนะฮะ
หายไปแล้ว
สายพันธุ์นี้หายไปหมดละ ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ตัวที่3และตัวที่4
ค่ะ
1 2นี่หายไปหมดละซึ่งหอมมากนะฮะ
อืม
ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราสามารถเก็บได้สักเม็ดหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
เหลืออยู่เม็ดเดียวเนี่ยเรายังสามารถจะเอากลับมาได้ที่จะทำใหม่ แต่นี่ก็คงได้แต่ฝัน
ค่ะ
แล้วยิ่งตลาดข้าวเป็นแบบนี้นะผมคิดว่าฝันนะ
ไม่ กินข้าวเขมรเถอะมันดีกว่าเราตั้งเยอะแล้ว
ครับ
อืมอร่อยที่สุดแล้วตอนนี้ดีที่สุดแล้ว
ไม่เราต้องไปซื้อจากจีนเพราะเขมรเขาขายไม่ได้
เออมันของจีน
ของจีนอีก
เราต้องกลับไปซื้อที่จีนไงฮะ
<laughs> เออใช่
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวไป12ปันนาเที่ยวเนี้ย
ครับครับ
ไปกินดูแล้วเราจะตกใจเฮ้ย
ครับ
ว่าอร่อย
มันทำไมเป็นข้าวกุลาสมัยเก่าวะเนี่ย
อ้าว
นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้าวกุลาเนี่ยคนบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
เขาหัวสูงมากนะต้องกินข้าวเนี่ย แล้วข้าวพันธุ์นี้จะปลูกที่อำเภอลำปลายมาศ
ครับ
จะหอมนุ่มอร่อย
อืม
เพราะเนี่ยพวกลิ้นเสียเนี่ยออกมาถึงกรุงเทพมันกินข้าวไม่ลงเลยนะโอ้ยข้าวไม่มียาง
ค่ะ
ต้องกินข้าวเนี่ยแล้วเสร็จแล้วทุกวันเนี้ยไอ้ข้าวที่ลำปลายมาศเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นของใคร
ข้าว
ของใครอะคะ
เป็นของซีพี
ครับ ครับข้าวหอมนี่นะฮะ เวลาเขาตั้งท้องนี่นะ ลมเนี่ยโบกมานะ กลิ่นข้าวหอมจะเข้ามาเลยนะ หอมมากเลยครับ
อืมหอมจริง
หอมจริงๆมันไม่ใช่แบบว่าที่เราเข้าใจกันหอมเหมือนใบเตยเลยนะ
ๆค่ะท่านเอาเหรอคะ
อืม
หอมเหมือนกลิ่นใบเตยเลย
หอมกลิ่นใบเตยเลย
หอมทั้งทุ่งเลยนะ
อืม
อืม
ทั้งหมด
ถูกเนี่ยคนกรุงเทพไม่รู้
ไม่รู้จักค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็เอาข้าวที่มันกำลังจะสุกแล้วใช่ไหมเอามาตำตำตำเอามาออกเป็นข้าวเม่า
ค่ะ
เข้ามาครับ
เออ
อ๋อที่สีเขียวๆหน่อย
อร่อยเนี่ย
ค่ะ กลับมาเรื่องข้าวกันต่อค่ะท่าน
ใน ครับ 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 แล้ว
บอกกับเกษตรกรว่ายังไงอีกดีคะ
ครับ ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องจับตาดูก็ว่าถ้าวันนี้มีการกระทำแบบนี้จริงเนี่ย รัฐบาลเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ ค้าแข่งกับประชาชนซึ่งในกฎหมายธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนนะครับที่อาจารย์นิด้าไปฟ้องนี่หมายความว่า
อืม
เขาห้ามรัฐบาลเนี่ยทำการค้าแข่งกับเอกชนและเพราะเราเป็นระบบการค้าเสรี
อืม
รัฐบาลจะเข้าไปยุ่งไม่ได้ถ้าวันนี้รัฐบาลจัดการซื้อนี่ราคา 15,000 ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เอกชนเขาล้มหมดอ่ะ
อืมใช่เพราะว่าราคาสูงเอกชนเอกชนสู้ไม่ได้
เพราะรัฐบาลมีเหตุอ้างอย่างเดียว
ค่ะ
ก็คือว่าเพื่อความมั่นคงทางอาหารรัฐบาลต้องสต็อกข้าวไว้เนี่ยเพื่อความมั่นคงทางอาหารเท่านั้นเองที่จะทำได้นอกนั้นคุณทำไม่ได้นอกนั้นคุณไปแย่งชาวบ้านเขาค้าได้ยังไง
อืม ค่ะ อืม ไปแย่งเอกชน
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งเนี่ยรัฐบาลไม่ใช่เจ้าของตลาด
ค่ะ
ถ้าเมื่อไม่ใช่เจ้าของตลาดเนี่ยการทำตลาดทั้งหมดมันเป็นหน้าที่ของพ่อค้า
อืม
ส่วนจะผูกขาดไม่ผูกขาดคุณไปว่าเรื่องกระบวนการทางกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าชาวนาบอกว่าพ่อค้าผูกขาดเนี่ยคุณต้องมาทบทวนแล้วคุณต้องบอกสสของคุณเนี่ยต้องไปแก้กฎหมายไม่ให้พ่อค้าผูกขาด
อืม อ
ต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์ในคืนมา
ื ม ค่ะ
แต่เราไม่เคยทำไง
อืม
เราไม่เคยทำมาตลอดแต่ไหนแต่ไรไม่เคยทำแต่วันนี้บอกว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยผมคิดว่าเมื่อสูญเสียตลาดอย่างที่อาจารย์หมอว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่า10 ปีก็เอาไม่คืน
อืม
เพราะทำไมรู้ไหม เมื่อพม่าเปิดประเทศเต็มที่เนี่ย พม่าก็ต้องทำข้าว
ค่ะ
เพราะข้าวลุ่มน้ำเขาเนี่ย ลุ่มน้ำของเขาลุ่มน้ำใหญ่ๆของเขาเนี่ยใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะ แล้วน้ำ ในลุ่มน้ำในพม่าบางลุ่มน้ำเนี่ยไม่ได้อาศัยฝนนะเพราะมันมาจากหิมาลัย
อ๋อค่ะก็มีตลอด
ใช่ไหม มันเขาจะมีน้ำหิมะละลายมา
น้ำอีละ
อืมอืม
ตลอด
วดี
ครับ
อีละวดีมาจาก
อืมค่ะอิราวดีมาจากหิมาลัย
นะ ครับเขาจะลงมาทางนั้นส่วนในเวียดนามนี้ไม่ต้องพูดเลยเพราะเวียดนามเนี่ยมันเป็นแหล่งที่ ปากแม่น้ำที่ใหญ่มากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถผลิตได้สองประเทศเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นนักผู้แข่งที่น่ากลัวมาก
พม่าเวียดนาม
ถ้าเขาขอแชร์เราแค่คนละ3 ล้านตันเนี่ยเราเหลือแค่4
ค่ะ
ล้าน
อืม
ซึ่งมันไม่ตอนนี้แค่นี้ก็แย่แล้วแต่ผมเชื่อว่าสองประเทศเนี่ยแบ่งคนละ5 ล้านแน่นอน
อืม
ถ้าแบ่ง5 ล้านเนี่ยแล้วประเทศไทยยังทำแบบนี้ผมคิดว่าภายใน3 ปี5 ปีในตลาดข้าวเราหมด
ค่ะ
แน่นอนฮะเมื่อตลาดข้าวหมดเนี่ยถามว่าเรามีพืชผลตัวอื่นไหมที่จะทำได้
อืม
ไม่น่าจะมี
ข้าวนี่เป็นหลัก
เพราะอีก ครับอีก3 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมเชื่อนะผมเชื่อว่ายางเนี่ยจะมีปัญหา
ทำไมอะคะท่านมีปัญหาในเรื่อง
เพราะตอนนี้ จีนน่ะปลูกยางในเวียดนาม
ค่ะ
ในเขมรในลาว
อืม
นะครับเต็มพื้นที่
ค่ะจีนไปปลูกไว้
ปลูกไว้หมดแล้วจีนจะทำข้าวทำยางเต็มพื้นที่
อืม ทั้งสองอย่างเลย
แต่จีนไม่ทำปาล์ม
ไม่ทำ
เพราะว่า
เพราะยางนี่อุตสาหกรรม
ค่ะ
ข้าวเขาต้องกิน
อืม
แต่ปาล์มนี่เขาใช้ตัวอื่นแทนได้
ปาล์ม อื
จีนใช้น้ำมันงา
ม
งากับไอ้ถั่ว
ไม่
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำมันปาล์ม
งากับถั่วเขาไม่ใช้ปาล์ม
นี่ไงคือสิ่งที่เขามองไงเขาไม่ทำไง
อืม ค่ะ อืม
ปาล์มเนี่ยที่เราส่งเสริมปาล์มเนี่ยน่ากลัวมากที่สุด ปาล์มเนี่ยปลูกได้ในหมู่เกาะ พื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะนะ
ค่ะ
ในเส้นสูงสุดเนี่ยปลูกได้เพราะปาล์มเนี่ยใช้ น้ำมาก
อืม
ผมยืนยันเลยนะว่าการนำปาล์มมาปลูกในทุ่งรังสิตเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยระบบน้ำใต้ดินจะถูกทำลายทั้งหมด
เพราะว่าปาล์มใช้น้ำเยอะ
ใช้น้ำเยอะมากนะ
มัน
อืม
เนี่ยคนที่แถวรังสิตไม่จำบทเรียนที่เอามาปลูกส้มเขียวหวานแล้วเจ๊งหมด
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเป็น
อืม
เนี่ยคือปัญหาไง ปัญหาก็คือพอเรา บ้านเราพอเรามีอำนาจปุ๊บเราก็จะหวงอำนาจแล้วเราก็ไม่ลืมไปว่าบางพื้นที่มันไม่เหมาะที่จะทำพืชอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วระบบนิเวศมันเสียทำแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็ตาย
อืม
เพราะว่า ทุ่งรังสิตเนี่ย น้ำมันขัง
อืม
ค่ะ
พอน้ำมันขังถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเชื้อโรคมันเกิดฉะนั้นส้มมันถึงตายเป็นเบืออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ตายหมดอ่ะ
ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งมันตายเพราะหนึ่งอ่ะพอมันแก่ตัวเนี่ยสังขารมันสู้ไม่ไหวไง
อืม
พอเชื้อโรคเข้าก็ล้มตายตายตาย
ค่ะ
แอนแทรคโนสเข้าตายหมดทั้งสวนหมด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุ่งรังสิตวันนี้เองผมว่าทุ่งรังสิตเนี่ย ยังเหมาะที่จะทำข้าว
อืมปลูกข้าวอยู่
ถ้าทำข้าวเนี่ย
ไม่ควรจะมาปลูกปาล์ม
เพราะว่าเราควบคุมน้ำได้ไง
ค่ะ
ถ้าวันนี้ในทุ่งรังสิตเนี่ยเพียงแต่จัดระบบน้ำให้เก็บน้ำได้นะผมคิดว่าปีหนึ่งปลูกข้าวได้ 3 ครั้ง 4 ครั้ง
ท่านสวเขาไม่อย่างนั้นหรอก
ทำไมคะอาจารย์หมอ
ทุกวันนี้เขาก็หลอกต่างประเทศ เอากำแพงเมืองจีนไปกัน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 แล้วทำเป็นนิคมอุตสาหกรรม
อ่า อ่า
อืม
แล้วคอยดูนะ คอยดูน้ำมันมานะ
ค่ะ
มันไม่มาชนกำแพงหรอก มันมุดใต้ดิน
อืม
อ
เหมือนสุโขทัยืเที่ยวนี้
ครับครับ
ม
แล้วคอยดูความวายวอด
ค่ะ
คือผมเรียนที่หนึ่งที่อาจารย์หมอพูดที่พอผมดูจากดวงแล้วเนี่ย
ครับ
น้ำมันจะมาใต้ดิน
นั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้บังเอิญเนี่ยเมื่อวันก่อนผมขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปงามวงวานไปแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
ตรงคลองประปาเนี่ยเขากำลังทำคันดิน
อืม
เขาก็เอาแบ็คโฮเนี่ยตั
ค่ะ
กเสร็จแล้วก็เอาดินเนี่ยโปะไปข้างทางเลยนะฮะ
โปะข้างบนอืม
ที่โปะเวลาข้างทางเนี่ยเขาไม่ได้ขูดเอาหญ้าออก
ค่ะ
พอโปะลงไปเนี่ย ดินเนี่ยพอโปะไปเนี่ยมันก็จะฝังหญ้าไว้ใต้นั้น
ค่ะ
หญ้ามันยังไม่เน่านะฮะ
ค่ะ
เพราะมันไม่โดนอากาศ
อืม
เดี๋ยวพอน้ำมานะฮะน้ำมันจะซึมเข้าไปที่หญ้าแล้วมันจะเน่า
ผ่าน ค่ะ
พอมันเน่าเสร็จปุ๊บมันจะหลุดทั้งชิ้นเนี่ยออกไปเลย
อืมมันก็จะไม่เกาะอยู่แบบนี้
ที่บอกว่าผมก็ดูจากดวงแล้วมันน้ำมันจะมาใต้ดิน
อืม ค่ะ
อย่างมันมาอย่างนี้แหละ
พอมาเสร็จเรียบร้อยเราก็เห็นแล้วหนึ่งที่สุโขทัยไปแล้ว
ค่ะ
ที่ลาดกระบังไปแล้ว
ไปละ
ทีนี้ถ้าทางเนี้ย ถ้าคุณทำคันแบบนี้ผมยืนยันว่าไปทั้งแถว
ค่ะ
นี่เกิดจากการทำนะฮะ
ค่ะ
เรายังไม่พูดถึงโครงสร้างของเขื่อน
อืม
โครงสร้างของเขื่อนที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่มีการตรวจสอบนะ
ค่ะ มีคนตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะทั้งสองท่านบอกว่าทำไมอยู่ประเทศไทยมาก็ตั้งหลายสิบปีแล้วผู้ใหญ่บอกว่า ไม่เคยเจอปัญหาน้ำท่วมหนักเหมือนปีที่แล้วกับที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้บอกว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามีคนตั้งใจให้มันเกิดหรือว่าจริงๆมันเป็นเพราะว่าระบบต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปมีหมู่บ้านมีอะไรมาขวางทางน้ำจริงๆเป็นอาเพศ
มันเป็นอาเพศ ผู้นำ
ค่ะอ๋อ
จริงๆแล้ว ไม่หรอกพูดกันจริงๆประวัติศาสตร์มันมี2475เราก็ท่วมขนาดนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
มันวัฏจักรของน้ำมันจะวนมาเป็นอย่างนี้แหละ
อ
มันมี
ครับ
ืม
2475เราก็มีแล้วก็ปีอีกปีหนึ่งก็เป็นมันก็
686
ค่ะ
เป็น
อันนี้ไม่เกี่ยวกับความจงใจของใครที่เพื่อที่จะได้เรียกงบประมาณได้หรือ
ไม่จงใจหรอก
ไม่ใช่
นะ
อะไรไม่เกี่ยว
อาเพศเหรอผู้นำประเทศ
แต่คราวนี้คือมันมาเหมือนเดิมแต่มันมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมเพราะมันอาเพศไงอาเพศคืออะไร
อ๋อรวมกับอาเพศด้วย
กูจะเอาอีกอ่ะ
แต่กูจะเอาอีก
อืม <laughs> อาเพศ
มันปัญหาคือกูจะเอาอีกอ่ะ
ค่ะอืมอืม
350,000 ล้าน
ครับ
ใช่
เอาอีก 350,000 ล้าน
ค่ะ ก็เลยจะเยอะมากกว่าปกติ
ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวไป ดูกรีซสิเขาบอกประชาชนเขาว่าเดินขบวนเดินเข้าเดินเข้า
ค่ะ อืม
นะ
ครับ
นายกเขาพูดบอกประชาชนเราระหว่างเดินขบวนอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
ข้าพเจ้าจะไม่ปราบท่านอีกแล้ว
อืม
แต่ให้รู้ว่า เงินคงคลังเราจะหมดวันที่30พฤศจิกายนนี้
แล้ว
แล้ว ไม่มีไง
อืม
ให้ท่านเดินขบวนยังไงเงินเดือน
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ท่านก็ไม่มี
ไม่มี
อืม
เฮ้ย ม็อบหยุดสักครู่หนึ่งเลยนะ
ค่ะอึ้งเลย
แล้วม็อบก็ถามแล้วนายกจะทำยังไง
ค่ะ
ก็ผมจะทำที่คุณเดินขบวนต่อต้านผมนี่แหละ
อืม
ท่านไปคุยกันใหม่ เนี่ยตอนนี้ม็อบต้องเอามาคุยกับนายกว่าทำยังไง
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีจริงๆนายกก็เปิดเลยบอกไม่มี
อืม เราจะให้ทำยังไง
คือเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างนี้
เมื่อปี 40 เองเราก็มีเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะวิกฤตเศรษฐกิจแล้ว
ปีนี้ 55 นะครับก็เป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่า ถ้ามีการนำเงินออกจากธนาคารพาณิชย์ โดยกระบวนการโอนเงินเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนปี 40
เหมือนเลยฮะ
หมายความว่า
40% ที่มีการนำออกไปนอกระบบทั้งหมด
อืมอืม
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
โดยผ่านกระบวนการโอนเงินผ่านธนาคารเมื่อไหร่ ชะตากรรมของประเทศเราก็ไม่ต่างกับกรีก
ค่ะ
ไม่ต่างกับตุรกี
อืม เมื่อสักครู่ท่านวรินทร์พูดไปแล้วเรื่องของน้ำกับดวง
ครับ
สิ่งที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับดวงด้วยหรือเปล่าคะท่านเกี่ยวกับดวงดาวนี่คือเป็นไปตามดวงดาววิเคราะห์ตามดวงดาว ค่ะ
ฉะนั้นจึงบอกว่าวันนี้ อย่างรัฐบาลกรีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
พูดกับม็อบว่าสิ่งที่เราถ้ารัฐบาลจะทำก็คือว่าสิ่งที่ท่านกำลังเรียกร้องเราจะคุยกับท่าน
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้นักการเมือง โจร
อืม
ในเครื่องแบบ บอกกูจะเอานะฮะ
ค่ะ
แล้วไม่มีการคิดถึงบ้านเมืองนะ
อืม
ผมบอกเลยว่าคน60 ล้านคนแน่นอนนะครับประเทศนี้
ค่ะ
จะต้องมีชะตากรรมไม่ต่างกับกรีกกับตุรกี เพราะว่าคน3 ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
เขาได้อานิสงส์จากเงิน40 ล้านเงินทอนเนี่ยแล้วเขาก็จะไม่อยู่ในประเทศไทย
อืมเขาก็จะออกไปแล้ว
ตอนเขาออกไปเขาเอาตังค์เราไปอีกนะเรายิ่งไม่มีใหญ่เลยทีเนี้ย
ค่ะ